คำเตือนข้อมูลในคลิปเป็นเพียงการคาดเดาของผู้จัดทำเท่านั้นโปรดใช้สกูตเตอร์ในการรับชม นี่ก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมสังกะสือ Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม pixelpainter อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับเราไม่ได้มาเล่นนะครับ วันนี้เราก็จะมาพิสูจน์เรื่องเรื่องนึงที่แบบหลายๆคนก็สงสัยกัน แม้แต่ผมก็เองก็สงสัยว่า เออ ไอห้องบั๊กที่เราวัดบ้านกันเนี่ย ทำไมบางทีมันถึงเซฟได้ บางทีมันถึงเซฟไม่ได้นะครับ เออผมก็จะมาไขข้อกระจ่างกันในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าผมไม่มีความรู้เรื่องโปรแกรมเลยนะครับ ไม่มีเขียนโค้ดก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเนาะ ฉะนั้นเราจะมาพิสูจน์แบบวิธีสามัญประจำบ้านเนาะอืม ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับผมก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าวิธีเซฟรูปจากห้องบั๊กของเกม pixelpainter นะครับ มันมีอยู่สองวิธีนะครับ ที่ผมพอจะรู้นะสองวิธี เอ่อแต่อีกวิธีหนึ่งผมคงทำไม่ได้ครับผม วิธีแรกก็คือการปิดเน็ตเปิดใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของมือถือหรือว่าของ พี ซี นะครับ เหมือนกันหมดครับผม ก็คือแค่คุณ ทำให้ ตัวเกมมัน disconnect ครับ ก็คือตัดการเชื่อมต่อ มันก็จะทำให้ตัวเกมของคุณหลุดใช่ไหมครับ หลุดไปหน้าแรกเนาะ ซึ่งมันจะมีโอกาสเซฟรูปติดเนาะ อืม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาหาข้อพิสูจน์กันว่ามันสามารถเซฟติดได้ทุกรูปหรือเปล่า เอออย่างนี้ผมจะทำให้ดูนะครับวิธีเซฟเนาะ เดี๋ยวผมหาห้องบัคก่อน ห้องบัคตอนนี้มีสิบห้าคน อันตรายมาก นะครับ ห้องบัคนะครับผมจะเขียนว่าเซฟนะครับ เซฟ นะครับ แล้วผมจะลองเซฟดูนะ อันนี้ผมจะปิดเน็ต นะครับ ปิดเน็ตเปิดใหม่นะครับ อันนี้คือปิดเน็ตเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะดูว่ามันเซฟติดหรือเปล่า โอเคครับผม เซฟติดนะครับ อันนี้คือเซฟติดเนาะ จากนั้นผมจะพูดถึงทฤษฎีที่หลายคนเขา บอกกันว่าวิธีนี้คือเซฟติดแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูกันว่าจะมีวิธีอะไรกันบ้างเนาะ มาดูวิธีแรกครับผม วิธีแรกก็คือ การ เซฟ โดย ปิดเน็ต นะครับ แบบเจ็ดวินาทีนะครับ ก็คือว่า ให้คุณ disconnect อินเทอร์เน็ตคุณนะครับ เป็นเวลาเจ็ดวินาทีนะครับ งั้นเราลองมาทำกันเลยครับผม โอเคครับผม อันนี้ผม disconnect แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผมก็เชื่อมต่อเน็ตอีกทีหนึ่ง ติดไหม ติดครับผม แต่วิธีนี้นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ช่วยอะไรครับผม มันก็เหมือนกับวิธีเซฟปกตินะครับ ก็คือไม่ต้องนับวิก็ได้ครับผม อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจมากนะครับ ฉะนั้นผมจะลองทำแบบเซฟไม่ติดให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะลองเซฟ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ว่ารอบนี้จะเซฟติดหรือเปล่าเนาะ โอเค เนาะตอนพิสูจน์กันเลยว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ได้ผลจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าเนาะ โอเคผมพอกันแล้วก็ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเคครับผม อันนี้ผมเปลี่ยนเน็ตแล้วนะ มาเช็คกันเลยครับว่าติดหรือเปล่าเนาะ อ่ะไม่ติดครับผม เนาะเพราะว่ารูปนี้คือรูปที่แล้วเนาะ ไม่ติดนะครับสรุปได้เลยว่าวิธีเจ็ดวิเนี่ยคือ ไม่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับผมสู่วิธีที่สองกันเลยครับผมนะครับก็คือการ เข้าเกม แบบ เขาเรียกว่าอะไร เข้าเกมโดยไม่เข้าห้องอื่นเลยนะครับก็คือประมาณว่า ให้คุณเข้าเกมใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปที่ห้องบัคเลยห้ามเข้าห้องอื่นก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีที่สองเนาะ มาพิสูจน์กันว่าเป็นเป็นวิธีที่ใช้ได้จริงหรือเปล่าเนาะส่วนตัวคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ใกล้เคียงกับความความคิดของผมที่สุดละอืม มาดูว่าจะใช้ได้จริงไหมเนาะอย่างแรกเราต้องเข้าห้องพักก่อน <laughs> ห้องบัคในช่วงนี้ก็หายากนิดนึงนะครับ เนาะ อ่าครับผม เข้ามานะครับห้องบัคเนาะ ให้คุณเดี๋ยวผมเขียนว่า save อีกรอบนะ save นะครับ วิธีนี้นะครับก็คือผมไม่ได้เข้าห้องอื่นก่อนเลยใช่ไหมผมเข้าแค่ห้องบัคเลยนะครับดูว่า save ติดหรือเปล่าเนาะ โอเค มานะครับ อันนี้ลอง save ดูนะครับ ปึ๊บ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  โอเคครับผมหลุดละมาดูซิว่าติดไหม ติดครับผมอ่าน่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจครับวิธีนี้ แล้วทีนี้เราจะพิสูจน์กันว่าวิธีนี้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับโดยการผมจะออกจากเกมอีกรอบนึงนะครับ โอเคผมออกจากเกมมานะ ปึ๊บ แล้วผมจะเข้าเกมใหม่ แล้วก็เข้าห้องบัคเป็นห้องแรกเลยดูซิว่ารอบนี้มันจะติดหรือเปล่าครับ ถ้าติดแสดงว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้ได้นะครับอืม โอเคครับผมเราก็มาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าเนาะ อันนี้ผมรีไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็คือ ติดครับผมติดนะครับเซฟติดถึงสองครั้งรวดนะครับ เออ งั้นผมขอลองกรณีที่ผมเข้าห้องปกตินะครับ โอเค ห้องปกตินะ ถ้าเกิดเข้าห้องปกติแล้วผมเขียนเซฟบ้างล่ะ ผมจะดูซิว่ามันมันสามารถเซฟเซฟของห้องปกติได้หรือเปล่าเนาะ โอเค มาลองกันดู เรามาลองดูกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นของห้องปกตินะครับ ห้องปกติก็เซฟได้นะครับท่านผู้ชม เซฟได้นะครับ เออเว้ย อันนี้คือความรู้ใหม่ของผมเลยเนี่ย คือพอผมเข้าห้องปกติแล้ว คือทฤษฎีที่สองนี่ก็คือว่าห้ามเข้าห้องอื่นใช่ไหม งั้นผมถ้าเกิดผมลองเข้าห้องบัคหลังจากที่ผมเข้าห้องปกติแล้วล่ะ มันจะเป็นไง ดูซิว่าเพื่อนในห้องน่าจะด่าผมแล้ว มึงอะไรนักหนาเนี่ย <laughs> โอเค ผมก็จะลองดูนะครับ ติดไหม อันนี้คือผมคือผมเข้าห้องปกติหลังจากห้องบัคแล้วนะ เอ้ย เข้าห้องปกติก่อนแล้วค่อยเข้าห้องบัคนะ คำตอบคือได้ครับผมได้ อ่า โอเคครับผมพอจะเข้าใจการเซฟของเกมนี้คร่าวๆแล้วครับผม ผมพอจะเข้าใจแล้ว โอเค ก็คือการเซฟเนี่ยนะครับ มัน มันมีวิธีง่ายๆในการที่คุณอยากจะเล่นห้องบัคและเซฟติดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมพอจะเข้าใจกลไกในการเซฟของเกมนี้เนาะ โอเคครับผม อย่างแรกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่า ผมจะทำให้รูปผมเซฟไม่ติดก่อนนะ โอเค ผมจะเข้าเกมใหม่ ผมจะทำให้รูปผมเซฟไม่ติดก่อน ผมจะลองเข้าห้องบัคดูแล้วแบบ เฮ้ย แม่งเซฟไม่ติดว่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราจะได้พิสูจน์กันเลยว่ามันสามารถเซฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้จริงหรือเปล่า โอเค อย่างแรกนะครับ หาห้องบัคก่อน เดี๋ยวผมจะทำให้รูปผมเซฟไม่ติดก่อนนะ อ่า ลองดูซิ ติดไหม ติดว่ะ เฮ้ย มันติดว่ะ เฮ้ย แล้ววิธีทำให้เซฟไม่ติดอะทำไง <laughs> งั้นผมลองอีกรูปหนึ่งสิ ถ้าเกิดเซฟห้องปกติ แสดงว่า แสดงว่าถ้าเกิดคุณเซฟห้องปกติติด มันก็สามารถเซฟห้องบัคติดได้ด้วยใช่ไหม เออ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือวิธีการเซฟของเกมนี้นะครับ ผมว่าคุณต้องรี รีเกมบ่อยๆครับผม เออ รีเกมแบบหลายๆครั้งอะ ติดไหม เช็คก่อน ติดครับผม อ่า เข้าใจละ ผมเข้าใจละ ผมเข้าใจละ ผมบอกเลยว่าผมเข้าใจแล้ว เออ อย่างแรกเลยครับ คือ ก่อนที่คุณจะเข้าห้องบัคนะครับ คุณต้องลองเซฟจากห้องปกติก่อนนะครับ ถ้าเซฟติดนะครับ ให้คุณไปเล่นห้องบัคได้เลยนะครับ แล้วคุณจะสามารถเซฟรูปติดได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ หรืออีกหนึ่งกรณีครับก็คือ เข้าเล่นห้องปกตินะครับ แต่ว่าเซฟไม่ติดนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้รีเกม รีเกมจนกว่าคุณจะเซฟห้องธรรมดาติดเนาะ เออ ผมว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ รออีกสักรูปหนึ่ง เผื่อ เผื่อแบบมันจะแบบแค่ฟุก ฟุกสองรูป อ่า ดูซิว่าจะติดไหม รอบนี้ถ้าติดอีกแสดงว่ามัน มันน่าจะเป็นวิธีที่ผมคิดนี่แหละเนาะ เอาเลย เร็วๆดิ เออ โอเค ติด ติดครับผม ติด อ่า น่าสนใจ น่าสนใจ งั้นลองห้องบัค อ่า เพราะฉะนั้นทฤษฎีที่สองที่บอกว่า ให้เข้าเกม ให้ อ่า รีเกม แล้วก็เข้าห้องบัคเลย ผมว่าถูกครึ่งเดียวครับผม ไม่ถือว่าถูกทั้งหมดนะ ผมว่าจริงๆแล้วคุณสามารถเข้าห้องไหนก็ได้ก่อน ถ้าเกิดห้องนั้น ถ้าเกิดคุณสามารถเซฟติดได้เนาะ เข้าห้องไหนก็ได้ครับผม เออ ก็ถือว่าเป็นความรู้ที่มีประโยชน์ โอเค เรามาลองห้องบัค ถ้าห้องบัคได้อีกผมว่าน่าจะเป็นวิธีนี้แหละครับผม ก็กว่าจะหาเจอกันเนาะ สำหรับคนที่เขาเขียน สำหรับคนที่เขามีโปรแกรมหรือว่ามีอะไรเขาก็น่าจะน่าจะแบบเซฟได้แบบสบายๆเนาะ แต่สำหรับคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยก็คือ แต่มามีโปรแกรมอย่างนั้นมันก็มันก็ไม่ใช่เนาะ เออ โอเค ผมก็จะลองเซฟนะ โอเค ติด ถ้าติดแสดงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ติดครับผม โอเค ผมได้คำตอบสำหรับการเซฟรูปในเกมนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับ ผมจะอธิบายโดยสรุปอย่างนี้นะครับ วิธีเซฟรูปในเกม pixelpainter นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือ ถ้าเกิดคุณอยากเซฟ เซฟรูปในห้องบัคนะ อย่างแรกเลยคือ ให้เข้าห้องธรรมดาครับ เข้าห้องธรรมดาห้องอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ลอง อ่า disconnect net หรือว่าตัดการเชื่อมต่อของเน็ตของอินเทอร์เน็ตคุณเนาะ จากนั้นนะครับ ให้กลับมาดูที่เฉลียงว่ารูปที่คุณ disconnect ไปอะ รูปที่คุณตัดการเชื่อมต่อไป มัน มันอยู่ในคลังเฉลียงคุณหรือเปล่า ถ้าอยู่ให้คุณไปวาดห้องบัคได้เลยครับ คุณจะสามารถวาดและเซฟติดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ สอง ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติด ก็ให้รีเกมครับผม รีเกม รีเกมจนกว่าจะเซฟจากห้องธรรมดาได้นะครับ ถ้ารีเกมแล้วยังเซฟไม่ติดก็รีไปเรื่อยครับ รีจนกว่ามันจะเซฟเซฟห้องธรรมดาได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เซฟจากห้องธรรมดาก่อน ถ้าเกิดห้องธรรมดาติดนะครับ แสดงว่าห้องบัคก็ติดด้วยเนาะ เออ อันนี้คือทฤษฎีคร่าวๆที่ผมคิดไว้เนาะ น่าจะเป็นประมาณนี้แหละ วิธีที่เซฟติดเนาะ ยังไงถ้าเกิดมีประโยชน์กับใคร ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเนาะ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีความรู้ด้านโปรแกรมหรือว่าการเขียนโค้ดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงทฤษฎีล้วนๆนะครับ อืม ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย